1 คิว เล็งไว้2 คิว สมาธิไว้3 คิว แล้วก็มีพกเกียนนี่หว่า โดนแล้วโดนแล้ว4 คิว โอ้โหไม่ได้แล้ว มีบันไดขึ้นไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ มาแล้วเราบุกมาที่ฐานมาแล้ว โอ้ยสวยโคตรเดือดตอนนี้ผมเดือดจัดแล้ว เดือดยิ่งกว่าน้ำร้อนอีกทิ้งไปกระสุนหมด สวยโอ้โหโคตรเดือดท่านผู้ชม บอกแล้วผมโหดนะอย่าให้ผมเล่นเล่ห์เหลี่ยมอย่าให้ผมเล่ห์เหลี่ยมเลย โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านไทดี้ทาวครับ <coughs> เป็นด่าน ที่มีรถบัสจอดอยู่2คันใช่ไหมผมยังไม่เคยเล่นเลยแต่ว่าวันก่อนนะเข้ามาเล่นแล้วตาหนึ่งมันก็มันดีนะ โอ้ยคนนี้เล่นซองรัวตายก่อนแล้วกันตายก่อนแล้วกันโอ้ยยังมีหน้าได้ระเบิดอีก <laughs> เท่ากับได้ไป3คิวด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะเคยเล่นก่อนหน้านี้แค่ตาเดียวเท่านั้นเหมือนกับยังไม่เคยนั่นแหละ ไม่เฮ้ยทำไมมันอืดจังอะโอ้โหจะหมกระเบิดอีก สวยสวยด่านนี้ต้องเล่นซองครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันแคบนะฮะมันเจอกันให้เดินปุ๊บเจอหน้ากันปั๊บแล้วก็หวดกันปุ๊บเลย มาดิโอ้โหยิงไวเกินมันใช้มาโคฮะ ดูดิไอ้พวกเล่นมาโคทุเรศ ผมเนี่ยเล่นสับธรรมชาติผมไม่ได้ใช้มาโคเหมือนพวกคุณ ดูดิ นั่นมาโคครับท่านผู้ชม นั่นคือซองอะไรวะเนี่ยดูนะดูไปเล่นดูไปเล่น มาโคไหมดูดิดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ ผมไม่อยากไปคอมเมนต์มากนะครับเดี๋ยวหาผมอ้างอีก อุ้ย มาจ้าเอกันพอดี ตอนนี้เรา5ตาย5สกอร์สูสีกันอยู่นะฮะมันแบบนี้เดือดผมชอบอะไรแบบนี้ครับชอบอะไรที่มัน ไอคนเล่นพกโอ้โหโคตรเกรียนเลยปืนซองนี้ เกรียนมากครับท่านผู้ชมเราสู้ยากแล้วตอนนี้เราสู้ยากจัดเลยเราปาระเบิดมั่วไปก่อน อุ้ยโดนด้วย ปามั่วแต่โดนได้เล่นแบบนี้ใช่ไหม เล่นดักใช่ไหม ระเบิดไปมันเขี้ยวไว้พวกเล่นแอบเนี่ย นั่นไง นั่นไงนั่นไงเราต้องเล่นแบบนี้บ้างแล้วกันนั่นไงอย่าให้เข้ามือ ไหนไหนเราบุกแล้วเรายืนเลย ยืนรอมันเลย สวย มันเจ็บหนักแล้วตัวนั้นเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวข้างบนก่อนเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไม่ตายเหรอ ทำไมไม่ตายวะ มันจะอืดเกินไปแล้วเฮ้ย โอ้โหโดนลุมโดนลุมท่านผู้ชมผมโดนลุม แพ้อยู่3ตัวนะครับเรายังถ่วงทีมอยู่ตัวหนึ่ง ปาไปปามั่วโดนไหมโอ้ยโดนด้วย โอ้โหดูดิฮะท่านผู้ชมมันเหมือนมันโปรอ่ะ ใครชนะได้เนี่ยผมว่าโคตรโหดแล้ว มันโปรมันใช้โปรแกรมช่วยเล่นก็เหมือนกับโปรอ่ะ แล้วปาระเบิดมาเหมือนโปรมองอ่ะคิดดู โอ้โหดูมันยิงดิ ดูมันยิงท่านผู้ชมไม่โปรได้ไงอ่ะ มันยิงแบบนั้นโปรชัดๆ สวย1คิว เล็งไว้2คิว สมาธิไว้3คิว เราก็มีพกเกียร์นี่หว่า โดนแล้วโดนแล้ว4คิว โอ้โหไม่ได้แล้ว มีบันไดขึ้นไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอ มาแล้วเราบุกมาที่ฐานมาแล้ว โอ้ยสวยโคตรเดือดตอนนี้ผมเดือดจัดแล้ว เดือดยิ่งกว่าน้ำร้อนอีก ทิ้งไปกระสุนหมด สวยโอ้โหโคตรเดือดท่านผู้ชม บอกแล้วว่าผมโหดนะอย่าให้ผมเล่นเล่ห์เหลี่ยม อย่าให้ผมเล่ห์เหลี่ยมเลย อุ้ย รัวๆท่านผู้ชมรัวๆผมแบกทีมจัดตอนนี้ผมแบกทีมจัด ยิงรัวๆเลยมาพกหน่อย เฮ้ยสวย2คิวสวยสวย มาดิโอ้โหอยู่ไหนวะอยู่ข้างซ้ายท่านผู้ชม เดือดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเกียนพกครับท่านผู้ชมเราสู้ไม่ได้หรอกทีมเรามัน เขาก็จะเกียนพกเหมือนกันนะเราก็จะเกียนกำเกียนเหมือนกัน ป่าแม่นซะด้วย ป่าแม่นใช่ไหมเอาไปกินโดน โอ้โหโดนหัวเฉยเลย ทีมเรายับแล้วตอนนี้ทีมเรายับแล้ว เริ่มยับเลยให้ผมบุกไว้ที่ฐานเขาได้อะผมก็ไปเหลี่ยมได้ หมายถึงว่าไปฆ่าเขาได้แบบง่ายขึ้นอ่ะ เฮ้ย ดูดิยิงมันไม่เจ็บอ่ะยิงมันเจ็บนิดเดียวอ่ะ ผมยิงมันเหมือนมดกัดอ่ะแต่เวลามันยิงผมเหมือนกับผมโดนระเบิดอะปารามานูนอ่ะ ไม่ตายเอาไปกิน โอ้โหดูดิดูดิเหมือนที่ผมพูดไหมผมยิงไปหลายนัดมากนะท่านผู้ชมก็เห็นอยู่แต่แม่งไม่ตายท่านผู้ชมคิดดู สวย มาพกเนี่ยทีเดียวคือรับจบเลย โอ้โหโดนระเบิดอีกแล้ว แพ้เป็น10ตัวทีมเราผมไม่กลัวหรอกผมเล่นได้อยู่แล้วแต่ว่าเราคนเดียวทีมเราสู้ไม่ได้แบบนี้เราไม่ได้ว่าเราเก่งหรอกนะ ยังไงเราก็แพ้ท่านผู้ชมโอกาสแพ้สูงอยู่แล้วไปเราบุกไปเลยไปยิงมันเลย ไม่ต้องไปกลัวมัน บุกให้มันเห็นเลยเมื่อกี้มันเห็นอยู่ว่าผมกำลังจะเดินขึ้นมาเนี่ย มันเห็นเลยเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเนี่ย สวย มันมาท่านผู้ชมมันมา สวย โอ้โหเดือดจัดเลยตอนนี้เดือดจริง อ๋อ120คิวเดือดแล้ว120คิวโคตรเดือดไล่ยังทันอยู่นะ10ตัวยังทันอยู่ผมมองว่ายังทันอ่ะ ใจเย็นดิใจเย็นไม่ต้องไปกลัวมัน โอ้โหมันไม่เจ็บเลยว่ะ ทำมันไม่เจ็บเลยมันทำเราเจ็บว่ะ มันทำเราเจ็บว่ะ มาไหนวะ โอ้โหยิงผมโดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าไปหัวร้อนกับมันเราเล่นมันๆนะครับ ไม่โดนอีกโอ้โหมันยิงหัวโคตรแม่นเลย ดูดิมันยิง แต่ละดอกแม่งเน้นทุกดอก แต่เวลาทีมเรายิงโอ้โหโดนหัวเฉย สวย โอ้โหไม่ตายหรอ มันอึดเกินโคตรอึดเลย มันจะอึดผิดมนุษย์แล้วท่านผู้ชม ยิงมั่วไป โอ้ไม่โดนอีก ตายยังวะ โอ้ อีก3คิวมันก็ชนะแล้วท่านผู้ชม เราน่าจะแพ้อยู่แล้วนะเราสู้ไม่ได้อะ โอเค ผมถือว่าผมเต็มที่แล้วแพ้ไม่เป็นไรครับสนุกสนานกันไป ต่อไหมล่ะเอาต่อปะล่ะต่อปะล่ะ รอสักครู่นะฮะ เราลูกซองเราสู้มันไม่ได้ว่ะเราเปลี่ยนซองดีไหม ดูดิว่ามีซองไหนที่ว่ามันแรงๆผมอยากเล่นซองไอ้ด่านนี้ผมว่ามันอ๋อเนี่ยเราก็มีซองเฟี้ยวๆเยอะนี่ไงปืนเกียนเราก็มี นี่ไง ตาที่แล้วมันเกียนเราตานี้เราขอเกียนมันมั่ง ลุยเลยลุยเลยเพื่อนลุยเลยกดเลยเดี๋ยวก็มีคนกดตามไปเองแหละ กดเลยกดเลย เดี๋ยวถ้าช่วงไหนที่ผมตัดออกหมอต้องตัดออกนะครับไม่ต้องรอนาน โอเคกดเลยใครอยากเล่นเราต้องกดเปลี่ยนแดนแล้วเราเปลี่ยนแดนมาอยู่แดนน้ำเงินเฮ้ยไม่ใช่แดนทีมแดงนะครับ นี่ครับปืนเกียร์นะผมบอกให้โคตรเกียร์เลยไอ้คนเมื่อกี้ยิงผมกับปืนเนี่ยยับเลยผมเล่นไม่เป็นนะปืนนี้เอาจริงอ่ะขอเกียร์พกหน่อย ทำไมอยู่มุมนี้แล้วมันรู้สึกโล่งๆกว่าวะ เฮ้ยมันไม่ใช่ตายง่ายเหมือนกันนะขอปืนนี้ดีกว่าผมไม่ถนัดเลย เฮ้ยใจเย็นดิ มาแล้วเอ้ยโดนมีคนโดน โอ้โหโดนพกเกียนตาที่เราเกียนไว้เยอะตานี้เราเป็นเวรกรรมเลยอะไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เราใช้ ดูลูกดูปืนเราก่อนปืนเกียนปาระเบิดไปแล้วโดน มาดิ สวย เกียนคืนไป ไม่โดนโอ้โหไม่ถนัดว่ะปืนนี้ผมว่าผมเปลี่ยนปืนนี่ว่ะซองนี้ว่ะซองสัก บ้านผมเรียกซองสักนะครับเป็นซองควงใช่ไหมใช่ใช่ซองควงครับผม เฮ้ยซองควงสวย เฮ้ยใจเย็นดิ คนนี้น่าจะเสร็จผมเปล่า โอ้จะใช้โล่ซะด้วย ใช้โล่เกียนเราเหรอมันไม่ยากไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพื่อนโอ้โหโดน นะเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าไป ทีมน้ำเงินมันมีด้านบนให้ไปยืนยิงได้อะ ผมว่าทีมแดงได้เปรียบนะ ถ้าพูดตรงๆมันได้ขึ้นไป ที่สูงอะไรได้เราอ้อมมาแล้วข้างบน ไม่โดนอีกเหรอเฮ้ย โอ้โหนัดแรกว่าวได้ไงวะ เฮ้ยเกือบโดนแล้วนะ เมื่อกี้กินกุ้งแช่น้ำปลาแล้วมันโดนอะไรวะ โดนพริกโดนหูแล้วมันแสบมากเลยท่านผู้ชมขออนุญาตโอ้โหมันแสบร้อนอ่ะผมมือผมโดนพริกของ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วน้ำพริกมันมาโดนที่หูผมอ่ะโคตรแสบเลยระเบิดระวังระเบิดเพื่อน ยืนไปแบบยืน เป็นเป้านิ่งได้ไง เราขึ้นมาที่ฐานเขาแล้วตอนเนี้ย เขาก็มีฐานนี่ไม่ใช่เขาไม่มีนะครับ ดักไหมดักไหม ดักดีกว่าไหม เกิดแล้วเกิดแล้วไป เฮ้ยมีดเหรอจะมีดเหรอโอ้จะเขียนมีด ขอปืนหน่อยดิมันทำกันจิกไว้ด้วย เฮ้ยโดน ผมว่ามันทำกันจิกเอาไว้ ไม่เป็นไรฮะเราโอ้โหแพ้อีกแล้วทีมเรามีแต่แพ้แพ้กับแพ้ด่านที่แล้วก็แพ้ตานี้ก็แพ้อีกแล้ววะเนี่ย มันจะแพ้ซ้ำแพ้ซ้อนอะไรขนาดนี้ฮะ สวย โอ้โหเขามาหลายตัวผมยิงเขาเจ็บกันแล้วนั่นน่ะ โอ้โหแหลกๆนิดๆหน่วงๆนิดๆนะฮะหรือว่าความจำมันน้อยกันแน่วะ น่าจะเฮ้ยใจเย็นดิ ท่านผู้ชมดูมันไม่ตายว่ะมันโคตรอึดเลย เดี๋ยวนี้มันทำมาตัวละครอะไรมันมีไอเทมที่ทำให้เลือดเพิ่มหรืออะไรกันแน่วะเนี่ยฮะ ชักจะหงแล้วว่าทำไมมันอึดขนาดนี้ นั่นข้างบนนั้นสวยโอ้ยังมีอีกตัวหนึ่งไม่เห็น6ตาย9เนี่ยผมถ่วงทีม3ตัวเดี๋ยวผมต้องเอา3ตัวคืนมาก่อน ดูดิ มันยิงผมไม่กี่นัดผมจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรถึกเลย เอาไอ้ตัวบนก่อนดีกว่าไหนตัวยืนยิง สบายจังนะเพื่อนโอ้โหไม่โดนอีก ไม่โดนได้ไงโดน ดักเลยเราดักเลย เราดักตรงเนี้ยท่านผู้ชม อุ้ยเขาเกิดเขาตามมายิงเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห ระเบิดระเบิดระวัง เราใช้พกเกียนไปด้วยแล้วกัน สวย โดนระเบิดแล้วนะไม่โดนหรอ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะทีมเราแพ้อยู่กี่ตัววะ5ตัวเอาหน่อย5ตัวยังได้อยู่ยังไม่เยอะนะยังไม่เยอะนะเอาจริงอ่ะ โอ้โหคนเล่นกลข้างบน ผมไม่เห็นว่ามันยืนเล็งอยู่ ยิงสบายเลยผมเดินไปแบบนั้น ผมกะว่าจะบุกแรกให้ผมไม่ได้แอบ เนี่ยผมบุกเดินแรกแบบนี้เลยกระโดดกิ๊กจ๊อกกิ๊กจักไปบุกถึงที่ ขึ้นไปข้างบนก่อน เขาตามเรามาหนีก่อน โอ้โหไม่โดนไหวเอ้ย มันหัวร้อนเลยอะแบบเนี้ยผมเริ่มหัวร้อนละตอนเนี้ย โอ้โห ระเบิดไปโดนมันมีอีกตัวหนึ่ง มีอีกโอ้โหลงมาแล้วเหรอ เปลี่ยนเป็นซองควงดีกว่ามะ ผมว่าซองควงเนี่ยผมเก่งซองนี้สุดแล้วผมว่ามันยิงง่ายกว่านะมันนิ่มกว่า ไป เลือดเราลดตอนไหนวะ โอ้โหได้3คิว สวยๆ โอ้โห เดินไปเป็นตายอ่ะ เดินเป็นตายเดินเป็นตาย ยิงมั่วไปยิงมั่วไป โอ้โหไม่โดน มาดิออกมาโผล่มาดิ โอ้โหว่าจะปาระเบิดไปในรูนั้น ไปแล้ว ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ปาระเบิดไปสวย ระวังข้างเพื่อนโอ้โหโดนเต็มๆแล้วแม่งไม่ตาย ไม่ตายเหรอฮะ สวย โอ้เกือบไม่รอดหนีก่อนหนีก่อนมันอยู่ข้างบน เอาไอ้ตัวบนก่อน ตายได้ตัวบนตายลูกซองมันหน่อยแล้วกัน เฮ้ยมันไล่ยิงเรา หนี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  อยู่ตรงนี้ว่าจะรอดไหมท่านผู้ชม สวย อุ้ยเดือดแล้วตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว ผมเริ่มคิวได้เยอะแล้วท่านผู้ชม ผมบอกแล้วผมประเภทที่ว่าเครื่องร้อนช้านะแรกๆกากก่อน หลังๆค่อยมาเก่งนะครับ เอ้ยใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โหมันออกมารัวเลยอ่ะ มันเล่นแบบนั้นแหละถูกแล้วแหละถ้ามันไม่ยิงผมผมยิงมันอ่ะ มันก็ต้องเอาตัวรอดอยู่แล้วถูกไหมฮะท่านผู้ชม เฮ้ยผมแหลกนิดๆมันเหมือนมีอาการกระตุกกระตุกนะ ไปเราเล่นบุกโอ้โหเขามาแล้วเขามาแล้วนั่นสไนเหรอสไนก็หวานดิโอ้โหมีอ้อมไปเล่นพก เล่นฉลาดดีฮะกินอะไรเข้าไปวะถึงจะฉลาดขนาดนี้ฮะ IQ ดีจัดเลย นะครับ โอเคมาดูเฮ้ยใจเย็นสวย โอเคฮะ เฮ้ยใจเย็น โดนแล้วโดนระเบิดผมแล้วหนีก่อนโอ้โหหนีทันไหมโอ้โหไม่ทันน่ะ สักครู่นะครับผม โอ้โห เหลืออีก2 นาทีกว่า เราตายมากกว่าค่า3คิวครับผมเฮ้ยโอ้โหโดน ใช้สมาธิก่อนนะครับผม สู้ครับสู้ นั่นมุมนั้นระเบิดโอ้โหจะหมกระเบิดสักหน่อย ทีมเขาอีก8คิวก็ชนะเราแล้วฮะ แต่ทีมเรายับอยู่ฮะตอนนี้ ยับเลยทีมเรา โอ้โหยิงมาจากไหนไม่รู้แต่ขอไปก่อนแล้วกันขอตายก่อนแล้วกัน ขอตายก่อนแล้วกันผมหมั่นไส้ที่มันเล่นเหมือนมันโปรอ่ะ เหมือนโปรอ่ะมันเล่นอ่ะ ปาไป โดนมันต้องอย่างนี้2คิวเหรอ เฮ้ยมาเดียวกันเดียวกันดิมาเดียวกันผมบอกแล้วมาเดียวกันอุ้ย โอ้โห20ตาย25ผมกากเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีปีใหม่